นี้ดราก้อนคอล
เฮ้ย Treasure Golem คืออะไรอะ เริ่มเกมมาพร้อมกับ golem ที่ติดตั้งอ๋อก็คือแยกของได้เลยและในช่วงท้ายเกม golem จะติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นไอ้เหี้ยทุเรศจังวะเอาดิให้แม็กไปดิ <laughs> ทีนี้เราก็มีไอเทมล้นๆกันทุกคนละสบายๆมีกายภาพไหมก็มีดิทำไมก็พวกคาริต้าสี่บาทวาระสี่บาทผมจะเป็นไอ้นี่นะเมื่อกี้ผมตั้งผมทำ comp ไว้แวนการ์ด แวนการ์ดสกอร่าเอาสกอร่ามาเด้ง mana เอาแวนการ์ดไปเป็นแทง
I'll stay in the forest
อุ้ยลิเลียสองดาวอ่ะเป็นอุ้ยลิเลียอีกแล้วอ่ะ
until I learn how to use those.
อย่าให้ผมเจอออกเมนลิเลียแบกผมไป
The magic.
ออกก่อนเสียเลือดได้รับแปดทองได้ทีมเออที่นี่แม่งไม่เห็นมีประโยชน์ที่อะไรได้ตังค์แปดบาทได้ตีเร็วหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เปิดมาก็ฟอร์วินเทจเลยเหรอไม่เอาไว้ก่อนแล้วกัน
เอาออกก่อนสองบาทได้รับเอฟเฟกต์เล็กน้อยแบบสุ่ม Minor Wish บาทเดียวเองน้อง
Just leave magic everywhere!
ไปดิ
ถ้าซื้อแล้วมันจะมีของใหม่มาไหมพี่
ก็ลองดิควาย
The magic is within you.
ผมได้ฟรีโลสองที ไม่ผมเปิดเทรดอะไรไม่ได้เลยวะแป๊บนึงนะเฮ้ยเล่นไม่เป็นไอ้ปื้ม
พี่เล่นไม่เป็น ผมไม่ได้เล่น
Nakama.
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ไม่เล่นไอ้นี่ไม่เล่น เมื่อกี้ผมต้องลงตัวอะไร แฟรี่ป่ะแฟรี่มันสองได้ป่ะอ่าใช่ผมต้องลงทิศทนวย อุ้ยเฮียซิกสามลาบาดอนคืออะไร <laughs> สุ่มอะไรสามลาบาดอนนะ โง่จัดเฮ้ยเมื่อกี้ซินด้าผมก็เล่นนี่หว่าโอ้นี่นามาเล่นเกมไม่เป็น ไอ้ที่นี่คือใครได้แฟรี่หลังจากหลังสร้างความเสียหายครบสิบสองครั้ง จะได้รับตัวคูณความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนจบการต่อสู้เฮ้ยมีปีกด้วยวะใส่แล้วแม่งมีปีกด้วยวะ ใครเป็นแบทชั่นวะอ๋อนี่เจอแล้ว ซื้อดิน้อง
Goes everything.
โอ้
คือพี่แหลกเหรอ
แหลกดีควายปิงสองร้อยฮัลโหล
โอ้
ตัวอะไรทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาอะไรมาไม่แหลก ไม่ดูคลิปนาม้าไงแม้คลิปนาม้าลงไปแล้วเสียใจนะร้องไห้แล้ว
โอ้
เฮ้ยทำไมมันสุ่มโง่จังวะ Unstable Treasure Case เนี่ย Last Whisper สองอันคือเหี้ยอะไรกูงง ตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วบูบัฟสองอันไอ้เหี้ยซิกสามลาบาดอนระบบโง่ดีกว่าผมเลยผมเลยอย่างชอบเลย
มันขึ้นเตือนอยู่ด้านล่างไม่ใช่เหรอ
<laughs> อะไรนะ
มันขึ้นเตือนอยู่ก่อนที่พี่จะกดเข้าเกมไม่ใช่เหรอ
เตือนว่า
คุณมีความคุณมีฝีมือที่แตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นมากเกินไป
ตัวอะไรกูเล่นมั่งแป๊บนึงนะท่องก่อน <laughs> เอ่อโซอี้ซินด้าไอ้เหี้ยซินด้านี่หน้าตาเป็นไงหมวกหมวกขาวแดงหมวกขาวแดงโอเคแล้วก็ลัมเบิลลัมเบิลจะขยิบตามีหมวกสีแดงด้านบนนะครับแล้วก็บาดบาดเป็นตาสีฟ้าปิ้งปิ้งสองอันผมออกคนแรกอ่ะผมอยากได้กุนซูอ่ะอยู่ไหนนั่นไงบาดบาดบาดซูเปอร์แชทเออ นี่ผมเล่นไอ้นี่ด้วยซินดวยหัวค่า เอสรวยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รวยเอ้ยไม่ได้เล่นได้รับดัมมี่รอบหนึ่งไม่รู้ใครจะใครจะชอบก็ชอบนะครับระบบ charm เนี่ยคืออ่ะถ้าถ้าถ้าจะทำ charm ให้ผมชอบใช่ไหม ควรจะซื้อแล้วมีตัวละครโผล่มาแทรกเออไม่ควรจะซื้อแล้วรูเป็นรูโบอ่ะคุณลองนึกสภาพคุณเล่น reroll เดี๋ยคุณเล่น reroll อ่ะคุณแทบจะต้องซื้อ charm ทิ้งไปเลยเพราะว่าคุณอยาก roll เพื่อเพื่อให้เจอห้าตัวเพราะถ้าคุณ roll ครบสองครั้งอ่ะไอ้เหี้ย charm ก็จะโผล่มาอีกโผล่มาเรื่อยๆโผล่มาเรื่อยๆจนกว่าจนกว่ามึงจะซื้ออ่ะ มันก็ดีแล้วไม่ดีในเวลาเดียวกันอ่ะพูดยากว่ะอืมมันควรจะมีช่องแยกออกมาเว้ย เนี่ยช่องที่เจ็ดเนี่ยไอ้ช่องที่หกเนี่ยแยกออกมาเลยไอ้นี่เล่นไอ้นี่เล่นโอเคไอ้นี่เล่นนะตัวนี้เล่นหมดเลยงั้นผมขายงั้นผมลงอย่างเงี้ยป่ะปึ๊บปึ๊บนี่ไงได้วิชคาร์บกูได้วิชคาร์บได้ไงวะใครเป็นวิชวะไอ้ที่นี่ใครเนี่ยอ๋อโซอี้
ดูหน้างงเลยพี่อาร์ตตัวอะไรเนี่ย ไม่ต้องดูชื่อ
แม่งย้อมสีก็
มันโคม่าโคม่าหนักจัดอะเซตเนี้ยเพราะว่ามันมันต้องการให้มันเป็นในโทนเดียวกันไงมันต้องย้อมแหละถูกแล้วปื้มแค่เรายังไม่ชินเฉย
สุดสำเร็จ ไม่ต้องการขายโคม่าใน
ไม่ใช่
เกมหลัก
<laughs> แว็บแรกเราจะได้มองออกไง เวลาเล่นชินแล้วอะ ตอนนี้ทำสามบาทสามดาวได้สองตัวแล้วใช่ไหมสองคนครับไม่ใช่สองตัว ผมต้องปรับภูใช่ครับพิมพ์เครื่องหมายตกใจภูก็ได้ครับ
แต่คนเดียวอาจจะได้สองตัวไหม
พี่ไม่ต้องไปทวงเขาได้พี่ก็บอกแบบว่าได้ได้อยู่แล้วครับ
เออจริงๆมันก็ได้อยู่แล้วนะ ที่คุณพิมพ์มันดูประหลาดมากเลยนะทำสามบาทสามดาวได้สองตัวทำสามตัวก็ได้ครับสี่ตัวก็ได้ครับห้าตัวก็ได้ครับ คำถามมึงประหลาดอะ สมมติเซตที่แล้วอย่างเงี้ยมึงสามารถทำอามามูสามดาวพร้อมกับไดอาน่าสามดาวได้นะถ้ามึงไม่รู้อะคำถามมึงประหลาดมาก
ผมผมสามดาวทั้งกระดานอะโทษทีนะ
มันเข้าใจตัวเองไงวะผมว่าเขาน่าจะยังไม่เข้าใจตัวเองนะอ๋อนี่ผมต้องลงบาทนี่ได้สกอร่าเฮ้ยทำไมบาทผมสองดาวแล้ววะเก่งเกินวะ
ต้องพิมพ์ว่า
ผมต้องการลัมเบิลคนดูลัมเบิลเพื่อเปิดเปิดชูการ์คราฟในกุนซูผมอุ้ยได้แล้วได้กุนซูแล้วขอทอดของหน่อยดิ จะได้แปะของให้บาท
อยากได้เหมือนกันพี่
ได้แปะของให้น้องบาทแชมเปี้ยนที่มีพลังชีวิตสูงสุดของคุณจะเติบโตขึ้นได้รับพลังชีวิตห้าร้อยหน่วยเป็นเวลาหนึ่งรอบ
แค่ตาเดียวอะนะ
อยากซื้อไหมแม็กแต่ละอันอะ
ก็ไม่ค่อยอยากครับพี่
ไอ้แม็ก <laughs> เอาง่ายคือมึงมึงอยากซื้อหรือมึงอยากเก็บตังค์
แต่มันต้องซื้ออ่ะ คือราคามันหนึ่งบาทก็ซื้อไปก็ได้
<laughs> ไม่พี่มีสามสิบเก้าบาทไงพี่ซื้อไม่ได้ไง
อ๋อ ผมผมซื้อไปก็ไม่ไม่มีผลนะก็เลยแบบเออซื้อ
ซื้อไง
เห็นแล้วลกหูลกตาไงไม่รู้
เอ้ยซินด้าผมไม่ได้เล่นนี่หว่าผมเล่นอาลีนี่หว่าไอ้ที่ผมดูผิดตัว
ไม่ได้พี่ไอต้องติดดับเบิลหนึ่ง
สกอร่า
There's beauty in the smallest moment.
โหชิวาน่าสอง ดาวอ๋อเจ็บ
นี่มันเหมือนผมต้องการสกอร่าสี่ตัวนี้เอ้ยไหน skill Bard อะเอามองไม่เห็น แล้วถ้าผมซื้อตอนเนี้ยผมเสียตังค์ฟรีปะขอลอง test โอ้ยเหี้ยอะไรออดควายโง่ คือผมสู้ไปแล้วผมไม่ควรซื้อได้หรือเปล่าหรือว่าจะไปแสดงผลอ๋ออ๋ออ๋ออาจจะแสดงผลรอบหน้าอะ ผมมองในแง่กุ้งนะครับมันอาจจะแสดงผลในรอบสามสองเพราะว่าผมซื้อตอนสามหนึ่งตอน phase สู้อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าแสดงผลไหมฟึบ แล้วอ่ะโอเคโอเคฉลาดนี่ไงบาทผมอ้วนมาก
อืม
เอ่อเอาอะไรดีอะ item support หาก unit พันธมิตรเริ่มการต่อสู้มาติดกับตัวราคาสูงจะได้รับความเร็วโจมตี อันนี้ไม่เอาได้รับอันนี้ของเซเลเกต หลังจาก unit พันธมิตรตายไปสามตัวทีมของคุณจะได้รับพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังเวท สิบห้า หน่วย ขวาน่าสนใจนะเป็น combat ขอลองหน่อย อ่ะอันนี้ค่อนข้างฉลาดนะก็คือผมไปซื้อตอนตอน phase สู้แล้วมันแสดงผลใน phase ถัดไปเนี่ยไอ้บาทตัวเบลเลอร์เลยวะ
พี่บอร์ดผมหนึ่งดาวแล้วเกือบทุกตัวเลยพี่
พี่มีบาทสองดาวกับ ลิเลียแค่นั้นนะถ้าเสียฟรีคือไอแมทเลยนะครับจริงอันนี้ถือว่าฉลาดอยู่ แล้วงี้ยังเจอชามได้ไหมยังเจอชามได้ไหมไม่น่าเจอปะเพราะน่าจะนับว่ารอบนี้เราซื้อไปแล้วเออจริงๆน่า
อ๋อช้างก็โรลิคุณมองไป
test ด้วยการ roll ปะแต่ว่าไม่มีตังค์
โอ้โหเทด้วยกันโลเลยเหรอพี่คุ้มเหรอ
ไม่ไม่คุ้มมาเดี๋ยวมันต้อง roll สองรอบอะสี่บาทอะ
รอก็ได้
ไม่ลองกูมีห้าสิบบาทลองคุยแล้วล่ะ
ไม่ไม่พี่รอรอพี่รอ
อ๋อรอนี่แต่กาเลโอผมเล่นน่ะซื้อไปเลยบาทสูบลมบาทตัวเบลเลอร์เลยอ้วนจัดผมเล่นใครอีกอะ ไอ้ไอ้นี่ไปไหนวะชื่ออะไรวะลัมเบิร์นน่ะผมยังไม่มีลัมเบิร์นเลยมีลัมเบิร์นนี่ก็แบชชั่นไอ้นี่ก็แบชชั่นนี่วะสกอร่าสองเอ๊ะเดี๋ยวนะผมไม่ได้จ้อง skill Bard เลย จำได้ว่าตอนอ่านมันบอกว่ามันจะมันจะชิ่งสี่ตัวอะไรสักอย่างไหนดูดิ mana เก้าสิบปึ๊บ ปึ๊บยิง โป๊ะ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 อ๋อมันคือ skill Q Bard แอนิเมชันอะแล้วก็มันก็จะชิ่งปึ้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 ง ชิ่งได้แค่สี่ครั้งนะครับเพิ่มไม่ได้ไม่เหมือนโซอี้สามบาทแต่โซอี้สามบาทมันมันชิ่งแค่สองตัวแล้วมันเพิ่มจากการฆ่าได้บาทมันไม่เพิ่มผมมีกุนซูแล้วผมอยากได้ Statikk Shiv อะกูเล่นเป็น ที เอฟ เลยอะ กุนซู Sheep red buff
<chuckles> คุณซูสองชิ้น
อะไรนะ
คุณซูสองชิ้นไปเลยพี่
อะไร
โง่ดิ
มีกุนซูมี Sheep แล้วก็ red buff เพราะว่า mana เราจะไวจากสกอร่าสี่นะครับเนี่ยสกอร่าสี่ผมจะได้ห้าหน่วยต่อการโจมตีเราไม่ต้องโชจินระบบชามเป็นยังไงบ้างมันเป็นแบบที่เราคิดกันไหมแบบที่คิดคืออะไร
พี่ไม่ลงนูนู่อ่ะ เขตไงตัวสีเขียวอ่ะ
สุ่มร้านค้าใหม่ที่มีแต่แชมเปี้ยนราคาหนึ่งทอง
โอ้
โคตรโง่เลยควาย
ผมชอบนะ
นี่มันด่านสามแล้วปื้ม
แล้วไงอ่ะผมไปถึงด่านหกอ่ะยังหนึ่งอยู่เลย
ผมก็ไม่ได้สนอยู่แล้วหรอ
นูนูเหรอเออนูนูชอบมันเป็นทหารม้ามันเก่งมากเลยนะพี่คู่ยาสาว
เดี๋ยวผมฝากของก่อน ปึ๊บ ปึ๊บมันดิฟไหมไม่รู้ว่ามันสุดท้ายมันก็ไปนั่งอ่านของคนอื่นไม่ทันอ่ะมันจะไปอ่านทันยังไงอ่ะแต่มันอ่านของคนอื่นเนี่ยมันจะมีคนซื้อมาเห็นไหมเนี่ยเราเข้าไปอ่านเขาได้นะ เอาแค่ลำพัง มึงจำตัวละครกับจำเทรดแล้วมึงโอ้ ใจเย็นน้องเป็นสัปดาห์กว่าผมจะสรุปได้ระบบชามอ่ะ
แล้วเดี๋ยวดูพอตอนพี่ไอเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวพอผมไปเล่นแล้วเล่นไม่เป็นแล้วจะเห็นภาพเลย
ไอ้สัส
เดี๋ยวนะทำไมสุ่มให้แต่กัดเบรกอะเฮ้ย
เอาแค่ดูบอร์ดตัวเองให้รอดก่อน
ไอ้เหี้ยเอาแค่ลำพังจำตัวละครใช่ป่ะไอ้ที่นี่อยู่ใครไอ้ที่นี่เชื่อมไอ้นี่เชื่อมกับไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่เชื่อมกับไอ้ที่นี่หน้าตาเป็นยังไงกูยังไม่รู้เรื่องเลย
เอาเอาเป็นว่าให้พี่ไอซ์อ่ะซื้อตัวละครใน shop อ่ะให้ตรงก่อน <laughs> บางทีไม่ได้ซื้อตัวบางตัวเลย
<laughs>
แม่งอย่างงงเลยที่มีเชนนี่ใช่ป่ะเอาไม่เกี่ยว
ถามความรู้สึก day one ถามความรู้สึก day one ไม่ได้นะพอพอบอกไม่สนุกแล้วเดี๋ยวทัวร์ลงนะครับ งงปะงงปะ
แบชชั่นพี่ไม่ได้ใช้ใช่ป่ะเชนอะ
อะไรนะปื้ม
แบชชั่นบาชั่น
ไม่ได้ใช้จริงๆใช้แวนการ์ดโอ้ยมันกาเลยไปหาตัวสี่บาทเลยพี่ไปโลเวลแปด
ตัวอะไรอะ
วอลวิกมีแต่คนชอบเล่นทุกเซต
งงมากคนดู เอ่ออะไรนะรีรีวิวรีไม่ผมไม่ใช่รีวิว day one ด้วย ที่ผมรีวิวใน Facebook อะรีวิว first game แบบเซิร์ฟ test แล้วเซิร์ฟ test นี่หนักหนักกว่า day one อีกวะนี่ day one เนี่ยผมยังศึกษาข้อมูลมานะแต่ไอเซิร์ฟ test อะ
พี่ตัวมาไฟผม
เซิร์ฟ test นี่คือมึงแบบสมองโล่งอะ มึงสมองโล่งแล้ว
ผมเพิ่งคลิกเข้าไปเลย
แล้วแล้วทีมงานโยนให้มึงเล่นอะมึงเอาไปเลยเซตนี้ แล้วพอกูบอกกูงงไม่สนุกไม่อยากศึกษากูโดนทัวร์ลงงงฮะ พวกพวกมึงพวกมึงคงคงเล่นกันเก่งเหี้ย ขอบคุณครับ
พี่โดนทัวร์ลงแหละ
มีแต่น้องๆเหี้ยมันไปโพสต์ลงกลุ่มแล้วกลุ่มก็ลุมด่ากูแต่พี่ก็ไม่ได้ไปตอบอะไรมันก็แค่เป็นไอ้พวกแรงสูงๆบางคนที่แบบอิจฉาที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟเซิร์ฟ day zero แค่นั้นแหละอืม
มันไม่สนุกอะแปลกแล้วนะเพราะผมเล่นทุกครั้งที่เล่นเซตเซตใหม่ทุกครั้งอะผมไม่เคยสนุกกับมันเลยนะครั้งแรก
เอาเหี้ยอะไรมาสนุกไอ้สัตว์มันไม่รู้เรื่อง
เพราะว่ามันเพราะมันงงเว้ย คือถ้ามึงบอกสนุกคือมึงแบบว่า
สุ่มร้านค้าที่ประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าวนี่โดนผมนะอันนี้
เฮ้ยอันนี้น่าซื้อว่ะ
ปึ๊บ ไม่มีตัวที่กูเล่นเลยสัตว์ ขอบคุณมาก <laughs>
วอลครับเออกำลังจะบอก
ขอบคุณมากที่หลังไม่ต้องนะครับดูจากทรงละ
วอลวิสวิว่า ผมอ่านว่าวอลครับ
เล่นมอร์กาน่าแม่งเลยเด็กเหี้ย มอร์กาน่ามันเป็นเหี้ยอะไรวะมอร์กาน่าเป็นอะไรวะแป๊บนึงนะมันเป็น เอ่อเพเซเวอร์กับวิชคราฟเหรอได้ห้าบาทเลยนะครับ ไม่ผมอยากได้ ไลท์อ่ะมันไม่มีไอหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยไม่มีตัวที่ผมเล่นสักตัวเลยมันน่าตายหาบแล้ว
ไว้แรงยังอ่ะ
เนี่ยมอร์กาน่าเสกมาให้ครับ เสกบ้าอะไรตายไป เล่นมอร์กาน่ามันต้องตั้งไอ้นี่ไว้เด แต่ผมก็มีวิชคราฟอยู่นี่ว่าไม่เล่นไม่เล่นจะฟอสยังเฟกไม่เป็นบวกช่องกุนซูมาอีกแล้วไอ้ที่นี่มันรักกูเหรอกุนซูหัวดอนนะปึ้มกุนซูมาอีกแล้ว
ผมเห็นแล้ว
เอ้ยผมได้มอร์กาน่าอีกตัว โอเคผมยอมเล่นมอร์กาน่าก็ได้
<laughs>
เพราะผมมีดุ๊บไปเลยมอร์กาน่าสองดาว
เฮ้ย เราเล่นเก่งจังอ่ะ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแล้วมึงดูของมอร์กาน่าดิควาย
เฮ้ยเอ้ยของเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมีถอดของเดี๋ยวมีถอดของ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่สนไม่สนไอเทมอะไรไม่รู้ไม่สนอยู่แล้ว
ลูกนี้หยิบกุนซูมาดีกว่า
<laughs>
พี่ผมได้อาร์เมนตัวที
มันเป็นตัวทีคืออะไรวะ
ยังไม่มีภาพ
อ๋ออ๋ออ๋อผมต้องไอ้นั่นน่ะ ไอ้เคี้ยนี่คือเคี้ยลงลงมาก่อนนะ
วิชาร์ปอ่ะ
ผมต้องผมต้อง witchcraft เยอะๆหรือไม่อย่างน้อยก็สี่อะแคสซิโอเนโกฟิโอล่าโอเค ไปมอร์นากุนซูแต่ดิกชีฟบัตเทอร์เตอร์ ตีตีตีไปดิตีตีตีเลี้ยงข้าวมาแล้ว พับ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 ทำไมมอร์กาน่าเออนี่รัดไอ้เชี่ยผมรัดช็อตลาคันแล้วได้ลาคันสี่บาทมา
โอ้นามิแรงแรงแบบโคตรแรงเลย
ขาย <laughs> ขาย
เฮ้ย
ขอบคุณครับมอร์กาน่าได้ตังค์สี่บาท
แล้วใครล้าช็อตเราได้อ่ะ มอร์กาน่าเหรอ
อ่ามอร์กาน่ามันมันเหมือนพวก trade มันเป็นตัวละครห้าบาทอันเนี้ยปื้มปื้มจำ
พี่หน้าที่ฆ่าได้แล้วของ
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้นอะ ซึ่งมอร์กาน่าถ้าเกิดถ้าเกิด last shot ตัวไหนได้ก็จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลักพาตัวมาเป็นมาเป็นพวกเรา
ลักพาตัวแล้วบอร์ดนั้นก็คือราการหายแม่งเลยดีไหมเอาปะ
อืมมันใช้คำว่าลัก มันใช้คำว่าลักพาตัวอะไรนะ
คือบอร์ดนั้นอะราการหายเลยเอาปะได้ปะ
ลากันหายคืออะไร
ก็คือเราได้ราการมาไงตีมตีมลักพาตัวไงคือบอร์ดนั้นก็ราการหายไปเลยมาอยู่ที่เราแทน
ใช่ก็ลากันมั้งไม่ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
มันคือการเสกเสกเข้ามาแหละ
เออ
แต่คือตีมลักพาตัวมันต้องแบบฝั่งนั้นหายไปเลยดิวะ
ยอโดสปิริตเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ดอท
มันเขียนว่า อ๋อมันเขียนว่าลักพาร่างจำลองอ่ะปื้มอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าโอเคโอเคครับ
โอเคยังโอเคยังร่างจำลองแต่ได้หนึ่งได้ตัวแค่หนึ่งดาวนะสมมติฆ่าตัวสามดาวได้ก็ได้แค่หนึ่งดาว เชี่ยมันไงมอร์กาน่าแบกคนดูตึงปะตึงปะ
ไม่แบกได้ไงอะพี่สองดาวตั้งแต่ ตอนนั้นมึงยังเวลเจ็ดอยู่เลยพี่
เขาบอกอันนั้นโกงครับของปื้มอะ อะไรนะปื้มเอาไอ้เหี้ยแล้วกูออกก่อนโอ้โน
ตอนนั้นมึง
จะหยิบตัวอะไรพี่
หยิบกาตาดีนหยิบทำเหี้ยอะไรไม่รู้ตัวห้าบาทเยอะแยะสองตัวน่ะ
พี่อย่าบอกนะพี่หยิบตัวหนึ่งบาท
หยิบหยิบตัวสองบาท
ดีแล้วพี่พี่พี่ได้ไม่แย่งค่าบาทผม
น้องเลิกชวนคุยดีฮัลโหลผมไป legendary เลยรอบเนี้ยผมผมไม่เล่นไลท์แล้วอะไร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 โลทิ้งไปนะครับ
อยากให้อีกฝั่งเล่นเล่นแต่มอร์กาน่า
ฮะคืออะไร
ก็พี่เล่นมอร์กาน่าผมอยากให้อีกฝั่งเล่นมอร์กาน่า
แชมเปี้ยนที่คุณวางในม้านั่งสำรองรอบนี้จะถูกถอดไอเทม รวมถึงแยกชิ้นส่วนด้วยเฮ้ยนี่ไงผมผมเปลี่ยนของมอร์กาน่าได้นี่หว่าแล้วมอร์กาน่าจะใส่อะไรอะบัตเตอร์มีอยู่แล้วอ๋ออ๋อผมรู้แล้ว
เฮ้ย ก็เอามอร์กาน่าลง
ปึ๊บเฮ้ยหมายต้องต้องซื้อนี่ก่อน ปึ๊บแล้วมันก็จะถอด ปึ๊บแล้วมันก็จะถอด ผมว่า ควยบวย ควยบวยเละบวย ควยบวยเละบวยแล้วก็อะไรวะ
โอ้เปลี่ยนไม่ทัน
ใจอวยปะ จริงๆอยากใส่ใจอวยเหรอใจอวยคือเหี้ย พูดภาษามั่วแล้วก็แล้วก็หล่อนเองไงแบบ
แต่แอน
โอ
เหลือเหลือไอ้เนี่ย
วอลลีแบร์นี่เองตัวนั้น
เหลือไอ้ธนูกระกอบ
เอาอะไรเดี๋ยววะปื้มไททันเหรอ
มันก็น่ามันก็แต่มันต้องการอะไร
เร่งมานามอร์กาน่ามานาเท่าไหร่มานาร้อยสิบไม่แต่มอร์กาน่ามันมันคือตัวแนวหน้าคนดูเราใส่อะไรเดียวเฮ้ยผมรักพาตัวใครมาจริงขายผมครับเร่งมานามันไม่ค่อยคุ้มปะอุ้ยเชี่ยไดนาอีกตัวหนึ่ง กูเล่นเก่งอย่างไวควาย
ใจ
ไอ้นี่ก็เป็นแบชชั่นนี่หว่าแล้วทำไมผมอ๋อผมแบชชั่นสองอยู่
แต่แอนก็ ก็การันตีค่าเลยนะ
นี้ นี่นี่ ผมเล่นอย่างนี้ดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บหน้าชอเนี่ยอันนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ดวงกูมหากรรมตัวห้าบาทเลตโกเอ่ออันนี้แวนกูดปึ๊บปึ๊บ
ก็
งั้นผมเดี๋ยวก่อนนะ
รอแล้วกัน
ใครไม่เล่นวะ เอาละ ผมไม่ต้องแฟรี่เยอะแล้วผมเล่นตัวแพงๆโง่ดิ <laughs> ไป
พี่พี่ชายไปบอร์ดรีเจนก็ได้
เจาะเวทเจาะเวทเหลือชีฟไงก็ตอนแรกมีชีฟแต่ว่าถอดทิ้งไปแล้ว
พี่โดนผมพี่
เจาะเวทผมอยากใส่เป็นไอ้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไอ้นี่มากกว่านะ ไอออนิกสปูกอะ ไอแม็กเล่นอะไรอะ
อ๋อใช่
เอลดริช
แม่งเวลเก้าแล้วว่ะ
โอ้ตลอด ตังค์เยอะพี่
ไม่รู้ไม่รู้โดนอีกากูจิกไอ้โดนค้างคาวกูจิก เชี่ย damage เจ็ดพันเนี่ยสัส
เฮ้ยได้ได้แอนมา
โอ้ยไอแม็กแอดตัวบาทเดี๋ยวมึงให้อะไรกูเยี่ยมกาก
เอาจริงเหรอโหยืนซะสวยเลย
เอ้าผมมี Static Shove อยู่ว่ะ
มึง
Static Shove เฟอร์ไอ้คาริต้านี่แม่งเว็บแรกแม่งเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ
ผมนึกว่าลาการ
<laughs> ใช่กูกำลังจะพูดเลยโคตรเหมือนเลย
ไม่ผมผมว่าผมว่าถ้าพี่ไม่พูดว่าคาริต้าผมว่านึกว่าลาการนะไม่ลาการ
โคตรเหมือนเลยสัตว์
เออ
<laughs>
ยังดีนะไม่ไม่มีลาการในเกม
มีอะไรเหมือนไปกว่านี้ปะ เหมือนที่สุดในยุค
และไอ้ไอ้ซินด้านะผมนึกว่า จี พี ผมมองไกลๆผมนึกว่าแกงแทงไอ้ไอ้กัปตัน
ในรอบการต่อสู้ถัดไปเผาอ๋อนี่เผาศัตรูแต่ว่าเรามี red buff อยู่แล้วอะเด็ อยากได้ Ionic อะไอ้เหี้ยไม่ได้ Ionic ว่ะ ถ้าผมใส่ Statikk Shiv ผมจะเหลืออะไรอะแต่ว่า Shiv ไม่อยากใส่ให้ตัวหน้าเอา Shiv อย่างนี้
แต่ให้บัตร
ไม่มีอย่างอื่นแล้วอะเอาไดอาน่านี้ไป ดีเดมช่วยขึ้นเวลก่อนขึ้นเวลก่อน Let's go ไปครับมอน่ากับ ไอ้นี่ช่วยกันแบกชื่ออะไรนะ ไดอาน่า มอน่าไดอาน่า รวมเผ่าหน้า ปับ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 ข้างข้าวจิก แรงตัวเลย damage เป็นไงบ้างวะ สี่พัน ไดอาน่าสองพัน ไดอาน่ามันเป็นอะไรบ้างวะผมจำได้ว่าเป็นฟรอสอ๋อฟรอสกับแบชชั่น ผมขึ้นเวลขึ้นเก้าเลยเหรอ ตังพอไหมนะ เราเติมอะไรได้ได้บ้างครับ multi เหรอเติม แวนการ์ดสี่ ลง ปื้มข้างหน้าพี่แน่นมาก
ผมเห็นแล้วว่าเออพี่จะเดินยังไง
<laughs> มันยังไม่มีตัวละครตัวหลังไงใจเย็นดี
แน่นโคตร
โคตรแน่น รอห้าบาทตัวหลังด้วยเนี่ยมิลิโอ เอ่อเซอร์ลาด something อะ
ก็เดี๋ยวคนอื่นมีพี่ก็ค่อยไปฆ่ามันก็ได้
มาแทนบาทเนี่ย เอ้ยไอ้พุดดิ้งนี่เรากดอ่านได้ปะไม่ได้นี่หว่า
อุ้ยสองตัวเลยว่ะสามตัวเลยว่ะพี่
ไปเลย เชี่ยเก่งว่ะคนดูโมกาน่าไดอาน่า
พูดดูดิมันลักพาตัวมาต้องสามตัว
ไหนเออว่ะไม่ปื้มไม่บอกอ่ะ ใคร
อ้าวผมพูดไปแล้ว
เอ้ยมิลิโอมิลิโอ
พี่ได้หรอ
ใช่มันรับพาตัวมิลิโอมาให้พี่ ชอบ
เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปเลยว่าเดี๋ยวมอร์กาน่าก็ลักพาตัว
ขี่มันเป็นยังไงอะขี่มันเป็นยังไงอะ
อย่างนี้ห้าบาทมันก็มีทุกอย่างนี้อ้าวแค่แค่ฝั่งใครมีมอร์กาน่าก็คือสามบาทได้ทั้งทุกทุกคอมอ่ะทุก
<laughs> ผมอยากได้สกอร่าอีกหนึ่งอ่ะสี่บาท
And life.
สุ่มร้านค้าทั้งหมดเป็นตัวสี่บาท เอา นี่ไงสกอร่าอีกหนึ่งแทนหมอนี่ โอเค ได้แล้วครับแวนการ์ดสี่สกอร่าสี่
สุดท้ายมันมันบรรจบที่เดิมว่ะ
อะไรนะ
สุดท้ายมันมาบรรจบที่คอมที่พี่คอสเอาไว้ว่ะ
เอ้ยมันมาจบที่แวนการ์ดสกอร่าเหมือนเดิมแต่แค่ตัวแบกไม่ใช่ไร
เออ
<laughs> ตัวแบกกลายเป็นไอ้นี่แทนมอร์กาน่ากับไดอาน่า
กลายเป็นอามอร์กาน่า
ไป อือ อือ เชี่ยมันเก่งว่ะห้าบาทเสร็จเนี้ยคนดูฮัลโหล
แต่ผมว่ามันโอเวอร์ไปนะไอ้มอร์กาน่าถ้าฆ่าได้
<laughs> ในหน้าผมตายกี่โมงวะไอ้สัตว์ มาดิ มาดิ
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยตาย
<laughs> ที่ได้เจ๊เลยโคตรกากเลย
แต่ที่ไม่ได้อยู่
ออกคนแรกเอาใครเอานอร่าเหรอห้าบาทอีกคนหนึ่งใครไบอาร์ไม่เอาโนอร่าดีกว่า นอร่าเป็นอะไรวะ เป็น Portal Portal ผมสามป่ะ Portal สามอยู่แล้วเรา drop ใครได้เรา drop กาลิโอได้แต่ว่าเราจะไม่ได้แวนการ์ดสี่แต่ถ้าเรา drop กาลิโอถ้าเรา drop กาลิโอเราก็จะไปเติม trade อื่นได้
Super Chat
ใคร super chat มาอีก แป๊บนึงใจเย็นนิดน้องอ๋อผมตอบบาทได้ดิผมต้องการสกอร่าสี่จริงๆหรอ นั่นคือคำถามไอ้เหี้ยไดอาน่านี่สองดาวกี่โมงวะแชมเปี้ยนหนึ่งตัวที่สวมใส่ไอเทมสมบูรณ์สามชิ้นจะได้รับพลังชีวิตถาวรสามร้อยหน่วยถาวรเลยนะนี่กัน ปึ๊บนี่ผมให้ผมให้ไอ้หมอนี่ชื่อเฮียอะไรนั่นแหละ เดี๋ยวผมลงห้าบาทล้วน ใครไม่เล่นมั่งสโมเดอร์ไม่เอาปะสโมเดอร์มันเป็น dragon อะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง drop แวนการ์ดเหลือสองครับเราไปลงห้าบาทนั่นอื่น แล้วก็สกอร่าเดี๋ยวสกอร่ามันสองได้ไหมถ้ารวมตัวห้าบาท ไม่ได้ต้องติดไว้หนึ่งก็คือมิลิโอหรือไลท์หรือมิลิโอหรือบาร์ อุ้ยผมได้ทาริกจากบอร์ดคนนู้นมา <laughs> ทาริกรวมร่าง เฮ้ยผมได้มิลิโอไปอีกตัว
แต่ว่า
โมคาด้ากดไอ้แม็ก
ว่าโดน nerf แน่
กูไม่ต้อง roll เลยกูไม่ต้อง roll เลย
โดน nerf แน่
กูไม่ต้อง roll ใครจะ
ไอตัวเนี้ย
roll ก็ roll <laughs> เยี่ยมิลิโอสองบูม
อุ้ย
ถ้ามิลิโอสองผมยอม drop บาทเนาะชูการ์คราฟไม่ต้องนะครับ นี้แล้วผม roll สักทีหนึ่งเอ่อผมอยากลงนอร่าผมเล่นผมเล่นเน้นห้าบาทว่างั้นผมอย่างนี้อย่างนี้ มอน่าอีกสองแล้วก็เอายูมิไปเกาะมอร์กาน่าปั๊บ เอ่อไหลอันนี้แทนกาลิโอเอ๊ะผมมี portal ปะ โอเคเอา portal สามไปก่อนแล้วก็ชีฟชีฟมันเป็น damage เวทอะจริงๆต้องให้นอร่าปะให้นอร่าไปก่อน เอ้ยผมลืมลงทาริกไอ้เหี้ยโมเดดีใจ ทาริกเป็น trait อะไรอะ portal เนี่ยลงแทนไอ้นี่ได้กาลิโอ เฮ้ยใครซีซีอะไรไอ้แม็กฮัลโหลไม่ได้เล่นเลย เพราะหน้าผมโดนซีซีจากหน่องแม็กผมไม่ได้เล่นเลย ไดนามสองดาวกี่โมงวะนะ โดน nerf เปอร์เซ็นต์แน่ ตอนนี้มันสี่สิบห้าไงก็ถ้า nerf ก็ก็น่าจะเหมือนลีซันด้าเหลือสี่สิบ ทาริกแทนไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เล่น ไอ้นี่ไม่ นี่ไอ้นี่ไม่เล่นนะไอ้สโมเดอร์มันไม่ได้เฮี้ยเลยเลยว่ะคนดู
ได้แค่บินนะพี่
ไม่ใช่หมายถึง trait ไอ้ควายดูไม่มี trait อะไรให้สโมเดอร์ ไม่ใช่ไม่ได้แค่บิน
สองดาวด้วย
ไม่รู้กูลงแต่ตัวห้าบาท <laughs> ไปเลยห้าบาทมันไม่มี trait อะไรเลยว่ะคนดูด้านข้างอ่ะโคตรง่อยเลยว่ะ มีแค่ portal กับบัตแบชชั่นโง่ๆทำเค้นสอง สูญเสียพลังชีวิตสี่หน่วยและได้รับแต้มร้านค้าฟรีหกครั้งเอาอะได้โลฟรีผมจะมาโลไอ้นั่นสองดาวอ่ะ สองดาวหน่อยเด้ นอร่า ไลท์ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวผมลืม drop ไอ้นี่ ลืม drop มอร์เดไคเซอร์แต่มอร์เดไคเซอร์ได้ Vanguard กับไทม์เคนนี่หว่าผมต้อง drop ไทม์เคนป่ะถ้างั้นนะ drop ไทม์เคนบอบ drop มอร์เดไคเซอร์เพื่อลงไบอาร์กับเซอร์ลาด ไม่แต่ถ้า drop ไทม์เคนเราไม่ได้ อาเคน่าเลย อะไรวะเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลย ไอ้ปื้มรู้เรื่องกี่โมงฮัลโหล เฮ้ยผมได้ไดนาจากศัตรูมาโอเคไดนาสองดาวละแต่ขอรอด turn นี้ได้ไหม
โอ้โห
ได้ได้ไหม
รอดแล้วพี่
ได้ไหมรอดเฮียเหลือสิบ ได้ไหมได้ไหม
โหพี่ไลน์เขาหนึ่งดาวเอง
ได้ไหม เออได้ไหมได้ไหม เออไดนาสองดูจากทรงคือผมอยากมีทำทำเคสมันเป็น Vanguard แสดงว่าเราต้องติด Vanguard อันนี้อย่างนี้ไว้เนี่ยต้องลงเซอร์ลาดอย่างเงี้ยครับแล้วเอาเซอร์ลาดแปะนี่ แต่จริงๆคามิวเนี่ยไม่ได้เฮียอะไรสักอย่างเลยสัตว์โคโนก็ไม่ได้แต่ไลท์ก็ไม่ได้อะไรแล้วอะไอ้นี่ได้อะไรมั่ง ได้แบชชั่น แบชชั่นเนี่ยกะ
อ่า
ไปอุ้ยไบอาร์ลาบิดไฟ what the fuck
อาแต่ที่หนึ่ง ของผมเองพี่
พี่กลายเป็นห้าบาทล้วนไปเลยแม็ก <laughs> กูเล่นไปเล่นมากูกลายเป็นห้าบาทล้วนไปแล้วอะ
พี่ก็ไวอาร์แล้วพี่
ไอ้แม็กป้อนขนมไบอาร์ดิ
ป้อนยังไงพี่เล่นเหลือสอง
<laughs> อ๋อมันใช้สามหน่วยนี่หว่า ยี่ดูโลกมันก็น่าดิ อะไรแม็กรู้จักโลกมันก็น่าเปล่า ทำเคสมาช่วยแล้ว
พี่ตัวปลอมพี่ ตัวปลอมพี่
<laughs> เอาตัวบอลเหรอไอ้แม็กสู้ไปเอ้ยพี่ได้ไบอาร์แม็กมาแล้วพี่ก็ได้เกวนแม็กมา
ตัวจริงอยู่นี่พี่ ไหวไหมเนี่ย
<laughs> มอร์กาน่าดิฟเฮียมอร์กาน่าดิฟ
โหเกือบไม่รอด
มอร์กาน่าดิฟน้องโหลไหนผมขอดู damage หน่อยดิมอน่าอันดับหนึ่ง
มอร์กาน่า
เอ่อนอร่าอันดับสองไดอาน่าอันดับสามก็คือตามตามจำนวน item ที่ใส่นั่นแหละ แชมเปี้ยนทุกคนที่วางมานั่งในรอบนี้จะถอดของไม่ต้องถอดและถอดเฮียอะไรเยอะอะไรไอสัตว์
ถอดอย่างเดียวถอดกางเกงเอาไหม
อุ๊ยไอ้ปื้มได้รับ dupe อันใหญ่ผมเอ้ยเอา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 แล้วก็ dupe ให้ ให้นี่แล้วก็ลงแทนนี่ <laughs> ไบอาผมไม่ป้อนขนมนะครับ ใครป้อนก็โง่แล้วนะครับ
ไม่ป้อน
ผมโง่แค่ในในในเซิร์ฟในเซิร์ฟทดสอบพอเอ้ยในในใน day day zero พอ
ผมป้อนไปสามพันเลย
มันทดสอบพี่เล่นกี่ตา
มันกินขนมแล้วเลือดเรา มันเสียเลือดเราสามหน่วยเลือดเราเองเลยอะ ไป เชี่ยห้าบาทล้วน พิวชิดูไม่รู้เรื่องเลยวะ พิว
มันจะไม่ไหวฮะ
ไอ้แม็กเอลดิดเจ็ดเหรอเจ็ดหรือแปดมันเท่าไหร่นะ
ใช่พี่เจ็ดพี่เจ็ด
เจ็ดที่มันจะมีบริแบร์เชี่ยผมไหวทุกคน Legendary Day One God ชนะแล้วคนดู
มันจะจบแล้วพี่
Legendary Day One God ไอ้ควายเกมกาก
ทำไมเขาบอกว่ารอดูหนึ่งเปอร์ของมิโอคืออะไร
อะไรนะปื้ม
มีด้วยเหรอ
Legendary Day One God ฮัลโหล
ผมว่ามอร์กาน่าแม่งต้องมีทุกคอม
ไม่มันเก่งแค่วันเดียวปื้ม Legendary เดี๋ยวมันก็ nerf
โอ้ยจะไปเหลืออะไรล่ะดูแม่งลักพาตัวดิไอ้เวน ผมว่า ถ้าจะ nerf ใช่ป่ะอันนี้ผมคิดมั่วๆนะหนึ่งถึงสามหนึ่งบาทสองบาทสามบาทอะได้ตัวแต่สี่บาทห้าบาทได้ของได้เงินแทน
ได้ตังค์ปะได้ไม่ก็ได้ตังค์แทนก็ได้ไง
เออ อืมได้ของแม่งก็เงินอะไรเงี้ยแทนอะไม่งั้นโอ้โหห้าบาททุกห้าบาทสามดาวทุกทีม
อืม โมกาน่าโคตร diff ผมบอกเลยอันเนี้ยถ้าให้สรุปใช่ปะตัวตัวที่ขี้โกงในบอร์ดห้าบาทนะผมให้อันดับหนึ่งมอร์กาน่าอันดับสองไดอาน่าก็คือเป็นแท้งใช่ไหมเป็น tank fighter ยืนนานมากอันดับสามมิลิโอถามว่าทำไมเป็นมิลิโอคือบอร์ดกูไม่มี item นะแต่ item กูเต็มเพราะมิลิโอ item ผมเต็มเพราะมิลิโอมิลิโอให้ทีละสองชิ้นสองชิ้นสองชิ้น สองชิ้นให้ไปเรื่อยๆอ่ะมึงยื้อกูก็ให้อ่ะกูให้ไปเรื่อยๆอ่ะไป กูจ่ายกูจ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆไอ้ที่มอร์กาน่าก็ยิ่งยิ่งยื้อยิ่งยิ่งถ้าอีกบอร์ดเอ่อ value เหมือนเราใช่เหมือนเหมือนบอร์ดของแม็กที่มีไบอาร์ผมได้ไบอาร์ฟรีมาสองตัว แล้วก็มีบอร์ดหนึ่งที่มีมอร์กาน่าอะไรผมก็ได้มอร์กาน่ามาฟรีเรื่อยๆอ่ะอ่ะบอร์ดมึงคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรวะถ้าเล่นบอร์ด Legend แล้วอีกฝ่ายไม่ใช่บอร์ด Legend ขออภัยบอร์ด standard หรือบอร์ด Legend อะไรก็ตามที่มีสี่บาทห้าบาทอ่ะอีกคนที่มีมอร์กาน่าของเต็มกับอีกคนที่ไม่มีมอร์กาน่าแล้วถ้าเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่มีมอร์กาน่าจะชนะเสมอ ว่ามันจะก๊อปปี้ตัวละครคุณมาเรื่อยๆขอหน่อยละกันเอ้ยมีตัวนี้นี่ขอตัวอีกตัวนึงอาจจะก็ขออีกสักตัว ปื้มขอกี่ตัวเงี้ย
ขอทุกตัว เชื่อผมเถอะ ถ้าผมเล่นนะ ทั้งบอร์ดผมมีแต่มอร์กาน่า